และนี่ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Anime Adventure เริ่มแรกมาผมก็รีบวิ่งไปหาตู้สุ่มเพื่อไปหาสุ่มตัว beta เลยนะครับ แต่พอสุ่มไปสุ่มมาแม่งได้แต่เกลือ ผมก็เลยตัดใจและไปลง story ดีกว่า story แรกนะครับเป็นของดาวไซย่าผมก็เลยทำการวางโงกุลเพื่อไปจัดการมอนลูกกระจอกไปก่อน และต่อมาผมก็ได้วางคาเนกิไปอีกตัว เพื่อทำให้เคลียร์ wave ได้ง่ายขึ้น และต่อจากนั้นผมก็แค่วางตัวอัพตัวไปเรื่อยๆ จนถึง wave สิบห้า และบอสก็ปรากฏตัวขึ้น แต่มันไม่คณามือผมหรอกเพราะผมฟาร์มมาจนเต็มบอสมันก็แค่ขี้มดพอจบด่านมันก็ drop เพชรแปดสิบ เม็ดและ อี พี อีก ห้าสิบ มาให้ผม และผมก็ได้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตีบอสได้เวลได้เพชร แล้วก็ออกไปรับ quest กับเวลพาร์อีกนิดหน่อย และก็ไม่ลืมที่จะใส่โค้ด
มีตั้งสองโค้ดแน่
คนที่ดูโค้ดไม่ทันเดี๋ยวผมเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับและผมก็ได้มาสุ่มตัว
และ เพื่อหา
ตัวที่จะมาแบกทีมผมหน่อย พอตอนนี้มีแต่ตัวกระจิกกระจอกอะทีมผมอะพอสุ่มไปสักพักผมก็เลยตัดใจและชวนเพื่อนมาเล่น story ดีกว่า และผมก็เพิ่งได้รู้เพื่อนแม่งมีตัว mythic ด้วย โหแม่งโคตรเท่เลยว่ะ จากนั้นเราก็เคลียร์ wave อัพตัวไปเรื่อยๆจนถึง wave ที่ สิบห้า เพื่อมาจัดการบอสใหญ่ที่สุด แล้วเราก็ได้เพชรกับเลเวลมาตาม step และผมก็ได้ให้เพื่อนแบกยาวๆ จนมาถึงด่านใหม่ นั่นก็คือด่านไททัน ผมก็ทำตามสูตรเดิมเลย วางตัวเคลียร์ wave รอ wave ที่ สิบห้า แล้วตีบอส แต่บอสด่านนี้มันไม่ธรรมดา มันคือไททันเกวียน แต่มันไม่ขนามือเพื่อนผมหรอก มันก็โดนเพื่อนผมตบไปตามระเบียบ จากนั้นผมก็เล่นกับเพื่อนผมมาประมาณ สามถึงสี่ เกม จนได้มาเจอกับไททันเกาะ แต่ผมรู้สึกว่ามันกระจอกไปนิดนึงสำหรับการที่มันเป็นบอส พอสู้กับไททันเกาะเสร็จผมก็ได้มารับ quest ที่ได้ทำไว้ เพื่อนำเพชรทั้งหมดไปเสี่ยงดวงกับตู้ไม้ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้ แต่พอสุ่มไปสุ่มมาแม่งก็เกลือเหมือนเดิม ผมก็เลยตัดสินใจกลับไปเล่น story ดีกว่า เริ่มแรกมาผมก็เลยวางเครื่องจักรกลเพื่อเคลียร์ wave ก่อน พอเข้า wave ที่ สาม ผมก็เลยวางอิโนสุเกะเพื่อไปช่วยเคลียร์ wave อีกที แล้วก็เข้าอี loop เดิม อัพตัว วางตัว เคลียร์ wave รอ wave ที่ สิบห้า แล้วก็ตีบอส และบอสในครั้งนี้ก็คือไททันหกสิบ เมตร โอ้โห มันน่าทึ่งมาก แล้วมันก็ตายง่ายมากเหมือนกัน โอ้โห ออกมาไม่ถึงนาที ในที่สุดก็ถึงสักที ด่านดาบพิฆาตอสูร เป็นด่านตอนคืน ด่านแรกที่ผมเคยเจอเลย อย่างแรกมาผมก็ได้วางแชงคูดเพื่อเคลียร์ wave แรกนะก็วางอินโนสุเกะให้มันเข้าตีมกับดาบพิฆาตอสูรสักหน่อยจากนั้นผมก็รอสู้กับบอส
ครับ เพื่อ จาก
แต่ปัญหานั้นเกิดสักก้อนก็คือการเน็ตหลุดมันเป็นอะไรที่เสีย feel มาก จากนั้นผมก็เอาเพชรไปถลุงกับการสุ่มกาชา เพื่อเป็นการแก้เครียด มันรู้สึกดีมากเหมือนได้ผ่อนคลาย แต่กลับมาคิดอีกทีกูทำไปทำไมวะเนี่ย พอคิดไปคิดมาผมก็เลยไปเล่นด่าน Infinity เพื่อคลายเหงาสักหน่อย เพราะเพื่อนผมก็ไปนอนกันหมดแล้ว ผมเลือกที่จะเล่นด่านดาวไซย่าเพราะมันน่าจะง่ายสำหรับผม เพราะผมไม่มีตัว mythic เลยสักตัว เริ่มแรกมาผมเลยวางฟิเซอร์ก่อนเลย มันน่าจะเป็น damage หลักให้ผมได้ แล้วก็ทยอยวางตัวอื่น แล้วก็ค่อยทยอยอัพตัวอื่นไปด้วยตาม step จนมาถึง wave ที่ ยี่สิบสี่ ผมก็ไม่ไหวเขามีตัวบางตัวมันเดินเข้าไปในฐานผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปออกมาเร็วกว่านี้